ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่ช่องมัททีวีครับว่าจะมาครับรีวิวรูบิกนะครับทุกคนก็เราจะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับคนรีวิวรูบิกนะครับก็คิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกไหนๆแล้วเราได้รูบิกนะครับทุกคนก็เป็นรูบิก
Okay.
GAN นะครับสามห้าหกนะครับคน M นะครับเป็นรุ่นที่ออกมาค่อนข้างนานนะครับคนก็ สองถึงสาม ปีประมาณนั้นนะครับก็เป็นรุ่นที่คุ้มราคาอาจจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับในร้านของ GAN นะครับในนะครับก็จะเป็นรุ่น สามห้าหก อาร์ เอ็ม นะครับผมเพิ่งได้วันนี้เลยนะครับคนก็เป็นรุ่นที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับคนใน Shopee แต่ราคาจริงๆก็ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับคนก็ผมซื้อมานะครับคนก็ผมเป็นคนที่อ่าเล่นรูบิกจากที่รูบิกกากามาก่อนแล้วแล้วก็มาเล่นรูบิกที่โหดๆอย่างนี้เราจะมาลองดูกันครับรูบิกราคาเกือบพันนะครับคน จะคุ้มค่าราคาขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับแกะตัวกล่องตามปกตินะครับเมื่อกี้เรามีแกะตามปกติแล้วก็ตรงนี้นะครับคนเราเปิดกล่องออกมาปุ๊บมีแกนนะครับเป็นกล่องใส่แกนรูบิกอยู่ในนั้นเดี๋ยวเราค่อยแกะที่หลังเราแกะนี่ครับกล่องก็นี่ครับคู่มืออะไรนะครับค่อนข้างยาวนะครับคู่มือใหญ่เท่าหน้าใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ นะครับก็ตรงนี้นะครับเราแกะออกมาในในกล่องนี้ก็จะมีนี่ครับถุงผ้านะครับที่เอาไว้ใส่เนี่ยถุงผ้านุ่มนะครับก็อ่าเอาไว้ใส่รูบิกนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีตัวปรับแกนนะครับตัวปรับรูบิกนะครับประมาณสามแบบนะครับคน ก็ตรงนี้นะครับผมซื้อในราคาเป็นแบบอันนี้นะครับ standard นะครับคนก็จะเป็นแบบที่มีตัวปรับมาให้นะครับก็ราคาสูงกว่าแบบ Lite นะครับที่ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับก็ตรงนี้นะครับเราแกะออกมานะครับก็แกะซองออกมารูบิกนี่เราลองเล่นเลยก็คือผมเล่นครั้งแรกนะครับก็คลิปนี้ผมพากเอานะครับทุกคนก็เราหมุนรูบิกอ่าลองทดสอบดูเฉยๆนะครับก็อาจจะบิดไม่คล่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเล่นแบบว่าเล่นยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับนี่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับก็เราอ่ามันจะเป็นแบบว่า นี่เราลองแบบนี่ครับ cutting นะครับก็ cutting มันก็จะง่ายนะครับซึ่งมันก็จะได้ประมาณสี่สิบห้าองศาซึ่งครึ่งๆได้เลยนะครับปึ๊บนะครับคนสบายสบายเลยครับคน ก็คุ้มราคาแน่นอนนะครับก็จะมีแม่เหล็กแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับก็ลักษณะการดูดมันก็ดูดแรงนะครับ ก็พอได้นะครับคนก็ปิดแล้วก็ลงล็อกทุกครั้งนะครับแทบจะไม่มีนะครับเรามาลองดูนะครับนี่คือหลังจากผมเล่นมาสองชั่วโมงได้นะครับทุกคนคลิปนี้เราสั้นๆนะครับก็นี่ครับผมเปิดออกมานะครับตอนช่วงนี้นะครับอ่านี่ครับผมเปลี่ยนนะครับจากสีน้ำเงินที่อยู่ในตัวมันนะครับตอนแรกเปลี่ยนมาเป็นสีม่วงที่เร็วที่สุดนะครับสีม่วงเร็วสุดนะครับแล้วก็สีน้ำเงินจะรองลงมานะครับ ลองมาก็เป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับคนก็ความเร็วก็ปรับง่ายๆนะครับมันก็จะหมุนในตัวนะครับไขควงอะไรตามปกติก็เราใช้มือหมุนยังได้เลยนะครับก็นะครับเราลองทดสอบดูนะครับนี่มันก็เร็วๆนะครับก็หลังจากผมเล่นมานานนะครับอาจจะไม่ได้ใส่น้ำยาเลยนะครับลืมบอกไปครับด้านในนี้นะครับคนก็จะมีแม่เหล็กแล้วก็ลักษณะพื้นด้านในมันจะเป็นรังผึ้งนะครับคนก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับรูบิก GAN สามห้าหก เอ็ม นะครับคนก็เป็นรูบิกที่คุ้มราคาที่สุดนะครับลักษณะการบิดนะครับ move การบิดทุกอย่างดีหมดเลยนะครับคน ผมอาจจะดูจากคนอื่นมาก่อนนะครับคนก็ตัดสินใจซื้อรูบิกรุ่นนี้รุ่นแรกของผมนะครับก็เป็นผมอาจจะไม่ใช่แบบมือโปรอะไรเล่นนะครับก็อาจจะมีรูบิกรุ่นนี้นะครับเป็นรูบิกที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับก็มีประมาณนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็กดติดตามช่องนี้ถึง หกพัน ซับนะครับก็บ๊ายบายครับทุกคน